นี่ก้มลงบอกจังที่เลยนี่คำคำคือไม่ไงตัว
บ่บ่ บ่ออกเลยแท้ล่ะที่ บ่ออกครั้งนี้
ว่าว่าได้โดนมาได้แล้ว
โอ้ยได้เป็นอาทิตย์แล้วแต่อีหนูไปแต่อีหนูมีอีหนูอยู่รอยืดออกให้อยู่
ปะ อาทิตย์หยัง
ฮะ
อีหนูอยู่รอเอาออกให้นี่เย็นอีนี่
อ่ะป้อนป้อน
นั่นแล้วล่ะ
อ่านี่ป้อนข้าวนะ
คุณคุณ
ไม่ไงพ่อ
ครับคุณ
อ่
น้องเขา
ยาย
า บ่อ่านง่ายๆเด้คันเพิ่นสิ
แนมเบิ่งใส่
แม่นคันเพิ่นสิบ่หนีบ่อ่าเด้
แนมเบิ่งตัว
เบิ่งคักๆของผู้ใด
เพิ่นหูอยู่เพิ่นจำจีวรได้อยู่อืม
อืม ที่เขาหลายๆเติบอยู่นี่
กินได้ว่านกัน
แต่ย่ามบ่ออกได้แล้วล่ะเฮ็ดจังไดเนาะ
คันว่าให้ยายหนูมาให้เรามาคอยดึง
คือมาคือเก่า
เห็นหนูกับหัวคนตา
มันบ่ซื่อดอก
เดี๋ยวเบิ่งหนังคนนั้นคนนี้
เป็นหยังล่ะไปสิประสาทตาแตก
มาเราสิใจผ่านนี่เราว่าเอาออกให้แน่
ย่านคักคือกัน
อีเมว่าเอาออกบ่ได้โอ้ยบ่ให้ไปง่ายดอก
รู้โดนๆ
นี่เจ็บเจ็บแม่ข้ามบ่ได้เด้
เก็บเก็บเก็บ
เจ็บทางนี่เจ็บจนสั่นเลย
บายบ่ได้เลยติ
บ่บ่ไปบ่ได้เลยขานี่เล่าเลยนี่เออเออบ่เฮ็ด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 
บ่ให้ดอกเท่าเฮ็ดแล้ว
บ่เฮ็ดบ่เฮ็ดบ่เฮ็ดแล้วเออเออบ่เฮ็ดบ่เฮ็ดเออบ่เฮ็ดบ่เฮ็ดย่านคักแม่นขาล่ะย่านแฮง
เชนมันเจ็บ
อาม
โอ้เราอ่านดีใจ
โอ้ยเป็นสาวอีกแล้วบัดที่นี่กินหลายปาน
ก็กินสิล่ะต้มข้าว
เนาะ
กินหลายแล้วเป็นสาวอีกแล้ว
บ่ตั้งแต่
ที่พักก่อนบ่กินบ่ได้ดอกติ
บ่บ่บ่กินเลย
อยากเขากินเถอะเนาะอีแม่นี่เนาะ
เราก็สิฮู้ว่ามันต้มข้าวใส่เกลือมันสิแซ่บบ่ซั่น
นะ
ขาก็เขาขาอันกระดูกอ่อนปานที่นี่มันจันเขาเลย
นี่แล้ว
เพิ่นแนมนำอยู่ใส่
เป็นเป็นเป็นจันเขาเลย
เอ็นแม่เอ็นเอ็นเอ็น
เป็นจันเขา
แม่
โอ้ยแม่ยายลังฟังอยู่ดอก
เอ็นเด้
มันสิมาหาเบิ่งกันเลยบ่
อัน
สิเลยหายายล่างบ่
อันจับมือบ่ว่างเลยเห็นบ่
เออ เอาจริง
เจ็บป่วยป้อนข้าวยังกับเด็กกันนะครับเนี่ย
เด็กน้อยรอบสอง
<coughs>
เฮาก็จักสิเป็นไดดอก
ชีวิตมนุษย์ก็คงจะ
ดีได้เพิ่นมีลูกป้อนข้าวจริง
มาถึงที่สุดของชีวิต
แต่ว่ามีลูกบ่ได้สิก่อน
ก็คงจะเป็นแบบนี้กัน
นี่ไง
เหมือนกันหมดทุกคนเลยครับนะ
บ่มีเพิ่นก็บ่ให้เป็นจังซี่ดอก
บ้า
เราปอกแปกบ่ลง
จักไผมันรับประกันบ่ได้ดอกไผก็ได้
กูว่าสิไปแต่โดนยังบ่ไปว่าติ
อยู่หั่นล่ะ มื้อตื่นแต่ดึกตีห้าก็เอาลังนกมาให้กินขวดหนึง
เออ
สิแม่นบ่เคยกินน่ะแม่อาข้อคือข้อแข็ง
โอ้ยรังนก
หน้าหน้าหยีหน้ายอไป
มันเป็นยังไงเป็นแบน
เราเราเคยกินแต่แบรนด์แหม
แบนสีเขียว
เราเคยกินแต่แบรนด์สีเขียวบัดนี้เอาลังนกมาให้เรากินแล้ว
มันหวาน
เซิงสิห่างมันหวานดีเดียว
มันเป็นตาหักว่ะเป็นตาหัก
บ่หาดอก
เอาสิสอนสินะแม่ป้อน
เคยกิน
เขากูกินหากูกล้วยคือกัน
อ้าม
หักแหละหักเลย
เออเออเออ
ลองเบิ่งแหม่
แสดงว่ากินข้าวบ่
ลองเบิ่งแหม่บ่เสียเอาผู้อื่นมา
ช้อนถ้วย
ครับป้อนข้าวยังกับเด็กเลย
ป้อนบ่
ตอนนี้ก็คุณยายก็
นี่มาแรงก็กิน
มีสติรู้สึกตัวอยู่
หูจักหน่อย ยามแลงก็สิบ่กินหลายปานนี้
วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่ท่านได้ต่อสู้กับทุกขเวทนากับความเจ็บปวด
แต่ว่ายามเที่ยงก็สิกินอยู่ประมาณสามสี่คำเดี๋ยวแต่สิกิน
เออ
จากแผลกดทับที่บริเวณด้านหลัง
กินเช้าหลาย บ่ให้กิน
อันเช้าแต่เช้าอีหลีนี่คือเที่ยเอิ้นกินตีห้าสองมื้อบัดนี้บ่เอิ้นเลย
สะโพกนะฮะ ทั้ง เวทนาอันเกิดจากความเจ็บป่วย
นี่สั่นมือ
ร่างกายที่ชราภาพ ตอนนี้ก็เหลือแต่
มือมือ
มันเช้าอาด
อายุ
บ่อาบ่เซาบ่เซาคันคันอิ่มสิคันอิ่มสิบ่อ้า
ไออุ่นที่ เหลืออยู่
หูเลย
<coughs> นี่ก็
แสดงว่าขาแข็งนี่กำนวดให้บ่ได้
บ่บ่
แข้งขานี่เรียกว่า
อีหลาพออีหลาพอเฮ็ดอยู่ได้อยู่
เจ็บเลย
เส้นเอ็นนี่มันหดเข้ามาเองโดยอัตโนมัติเลยแล้วคนที่วัยอายุเจ็ดสิบแปดสิบแปดสิบหกปีอะนะฮะ
คือหูจัก หูแล้วสิกินมือนี่คือ
ก็ ทำให้เป็นแบบนี้แหละสภาพ ความชราทรุดโทรมของร่างกาย
ได้เดี๋ยว
ก็อาหารกินก็ กินเหมือน พอดีไปเจอ
คือไม่ไงจูคือไม่ไงจูปกติเขาที่หา
ข้าว
แม่
ในตลาด
น้ำมากินเขา
แม่สิไปสิมาเจ้าลมป้องมาถึงเจ้า
ข้าวโอ๊ต <laughs> ข้าวฝรั่ง
เจ้าเยอะ
ก็เลยซื้อมาฝาก
จ้า
เผื่อ
แม่แม่
ความปาก
แกจะได้ ทานของแปลกๆมั่งเผื่อมีรสชาติกินดี
อายุเรื่องใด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 
แปดสิบห้า
ตอนนี้วันนี้แม่รู้สึกว่าจะ
แปดสิบห้า
โทรมลงมาอีกแล้วนะ
เออแต่ที่หาแมนอยู่
เมื่อวานก็ยังดูดีกว่านี้หน่อย
เกิดก่อน
วันนี้ก็รู้สึกว่าแย่
ตาแล้วเกิดก่อน
กว่าเดิมมาก
กูก็เลยแปดสิบสามเกิดสิบสี่
นะฮะก็น่าสงสาร ก็ไม่รู้จะช่วยยังไงนะ เพราะว่าความแก่ชรานี้มัน คงไม่มีอะไรไปรักษาเยียวยาได้หรอก <coughs> มนุษย์เราก็มายังไงก็ไปอย่างนั้นแหละ ถึงเวลามีกำหนดมีชะตามีชีวิต เราไม่ใช่เจ้าของชะตาไม่ใช่เจ้าของชีวิต
ก็พอแล้วเนาะเบิดแล้ว
ไม่รู้ใครสร้างลงมา
หลายสำหรับพ่ออยู่ได้
อืม
กินหลายมันสิท้อง
คงเสมือนว่าร่างกายนี้ก็หยิบยืมเข้ามาใช้
กินเข้มอะไรที่มีเสียง
ตอนนี้เขาคงจะ
บ่ใส่เกลือเลยแม่ต้ม
จะเอากลับคืนน่ะนะ ทวงเขาคืน
แต่ว่าคันมันมีรสชาติจักหน่อยมันสิจืดหลายแล้วก็กินบ่ได้กัน
ของเขากลับคืนน่ะ นะฮะ
กินข้าวบ่ได้เนาะ
อันนี้เป็น
คือเฮา
ซีอิ๊วขาว
ละ
ป้อนข้าวเหมือนเด็กเลย
อ่ะ
อันนี้กินน้ำตามใครที่ที่
น้ำบัดนี้อ่ะอ่ะ
ย่ายห้า
เคยมีลูกม
กินแต่ซีอิ๊วีขาวน่ะน้ำปลามัน
กินบ่คันสิว่าเอานี่สิงับคือกันเด้อบ้าน
ทำหน้าที่เป็นแม่ก็จะได้รู้ว่าการป้อนข้าวเด็กเป็นยังไง แล้วคนที่เคยเป็นลูกก็เป็นลูกที่มีความกตัญญูกตเวทีมาโตขึ้น
น้ำ กินน้ำเด้อ อ่ะ
พอพ่อแม่เจ็บป่วย
น้ำ
เจ็บป่วยก็จะ
น้ำ
ปฐมพยาบาลกันอย่างนี้แหละ ก็
นี่คันบ่กินคือข่อยบ่อาเลยจ้ะคือเจ้าแล้ว
ฝากไว้ ลูกๆทุกคน ก็ช่วยกันดูแลแม่
บ่ว่าแต่สิน้ำน้ำก็บ่กิน
พ่อกำหนดพ่อ
จบเลย
แสดงว่าบ่อา
เออ พอแล้ว ทำไมล่ะ
ตอนนี้อิ่มแล้วครับ
จับขาให้
เอามามือ
อิ่มแล้วไม่เอาแล้ว คุณยายบอกอิ่มแล
โอ้ยให้บายในแขนจักมือแน่จักเทียแน่มาหาเนี่ย
้ ว กินทั้งป่องแล้ว นี่นี่เพื่อน คนที่มาดูเนี่ยกับกับกับยายเนี่ยก็พอๆกันเลยเนี่ย
ได้ยินเสียงบ่ เออ ได้ยินเสียงบ่ ได้ยินเสียงกันบ่
เออ
รู้สึกว่า
อันนี้คุณญาติญาติ เป็นเพื่อนบ้านที่เดินมีน้ำใจเดินทางมาดูให้กำลังใจคุณยาย ตอนนี้งงเงงงเงแล้วมองหาลูกแล้วนี่ แม่ใครบ่เป็นลูกข่อยเด้นี่บัดที <laughs> เจ้ามาแตะซ้าย
เอาหมากมาเสี่ยวแน่
เป็นหยังไง
ใช้ก็ตามหมามาเฉียวเนี่ยจะนั่น
เอาเว้าบ่ได้
เดี๋ยวน้ำใส่เดี๋ยวน้ำ
บ่มีกินแบบไหนคือกันนี่ มีมีกินบ่
ปิดแล้วปิดอีกแล้ว
ทำดี
ตอนนี้ก็เช็ดแผล ตรงที่กำลังเช็ดอยู่ตรงนั้นก็เป็นแผล กดทับ
นั่นเดียว
ตรงบริเวณกระเบนเหน็บอะแถวๆนั้นอะ
เขาหัว
ที่เกิดเป็นแผลขึ้นมาก็เพราะว่า มีการนอนอยู่ท่าเดิมนานๆก็เลยทำให้เป็นแผลกดทับ
พี่เบิ่งข้างหน้า
เออผู้ขากับ
ทับจนเกิดเป็นแผลขึ้นมา ใหญ่เหมือนกันนะ เออใหญ่เหมือนกันนะ แผลกดทับ คงจะเช็ดอุจจาระด้วยมั้ยคงจะมีของเสียออกมาด้วยฮะ ตามธรรมชาติธรรมธรรมชาติคนแก่ วันหนึ่งก็เราก็จะต้องเป็นอย่างเงี้ย เนาะ ใครไม่เคยเห็นก็ คงน้อยคนเลยจะไม่เห็นแต่ว่าคนที่จะคิดได้มีเปล่า นะฮะถ้า บางคนคิดได้ก็จะ
เศร้าเศร้าเกี่ยวหมากโดนแบบนั้น
เฮ้ยเศร้า
มีความรู้สึก ปลง
ถามให้กิน
สังเวชกับตัวเองนะคุณยายนี่เมื่อก่อนนี้เคยเป็น ไปบวชชีเป็น เป็นแม่ชีอยู่ที่วัดด้วยนะ แล้วเสร็จแล้วเพิ่นก็แกก็ ลาสิกขามา ใช้ชีวิตอยู่กับลูก ไปบวชประมาณสองสามปีแกก็กลับมา ไปศึกษาพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสร็จแล้วก็กลับมา อยู่กับลูกกับเต้าแกจะไม่ค่อยบ่นค่อยอะไรหรอก
กับว่าไหนได้เลย
กินง่ายอยู่ง่ายกินสบายอยู่สบายไม่ไม่ค่อยทำตัวเป็นปัญหา
ยาเอาแต่ยาพารา
นี่เจ็บปวดแกก็เจ็บป่วยแกก็มีอาการ คลางบ้างนิดๆหน่อยๆนะฮะ ก็ไม่ไม่ถึงกับมากมาย แต่ว่าโดยส่วนใหญ่แล้วแกก็เป็นผู้เลี้ยงง่ายว่านอนสอนง่ายเออว่าง่ายนะฮะ ไม่ใช่ว่านอนสอนง่ายหรอกว่าง่ายเป็นผู้เลี้ยงง่ายไม่ทำตัวให้เป็นภาระกับลูกกับเต้า
ไปขิดใช่
จนเกินความ จำเป็นอะนะฮะเออ นะฮะนี่ก็คือภาพบรรยากาศสดๆตอนนี้ที่ทำวิดีโออยู่
ตาย เออหัวกระทอดอกแม่ง
เออเป็นที่ไหนเหรอ อืม
เอา
มือนึงแล้วดึงข่อยกินไว้พ่อ
อ่ะอ่ะแข้ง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 
สิขา เราแห้งคือหยัง
แข้งแข้งเก่าเหรอแม่เดี๋ยวสินี่สิเอาเหล้านี่แข้งมาพี่
เก็บแล้วมา พี่มาตั้ง
มาพี่ก่อนมาพี่ก็ได้เดี๋ยวไปคุณไป เออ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  แข้งเด้อแข้งมาแข้งมาแข้ง
มันคือเศร้าเหมือน อีก
นี่ อืมไม่ได้
หน้าที่ของผู้เป็นลูกเนี่ยก็ ลูก ที่ต้องคอยดูแลผู้เป็นพ่อเป็นแม่ประคบประหงมอยู่ตลอดเวลานี้หนัก สาหัสสากันทีเดียวนะ สำหรับลูกบางคนที่เป็นลูกเหมือนกันแต่ไม่เคยได้ทำหน้าที่ในส่วนนี้ อาจจะไม่เข้าใจความรู้สึก ว่าคนที่เขาต้องทำ ต้องดูแลต้องเช็ดต้องทำอาหารการกินทุกสิ่งทุกอย่าง แบกภาระตรงนี้อยู่เขามีความรู้สึกยังไง
เอาสมีเอาแป้งมาโปะแล้ว
อืมเพราะว่าบางทีอ่ะ ลูกบางคนอาจจะนานๆทีมาเจอครั้งหนึ่ง แล้วก็ไปเอาเงินให้เอาตังค์ให้แล้วก็ไป หรือซื้อของมาให้
เรียนต่อไปบ่ใส่ไปยัง
แล้วก็ไป แต่ว่าสำหรับ การได้คลุกคลีกันมันแทบไม่มีเลย เพราะฉะนั้นน่ะถ้าเห็น อย่างนี้คิดว่าเขาจะทำได้ง่ายๆคงเป็นไป ไม่ง่ายเลยนะฮะเป็นสิ่งที่ทำได้ยากมาก
กินขนมกินเด้อ
พระพุทธองค์พระองค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านจึงสรรเสริญความกตัญญู กตเวทีว่าเป็นยอด เป็นนิมิตหมายของความดีหรือคนดี
อืมเอาเอาเอาแม่เอ้ย
คนไหนไม่มีความกตัญญูกตเวทีต่อพ่อผู้เป็นพ่อเป็นแม่เนี่ยก็
สิได้ไปซื้ออยู่ดอกแม่อยู่โรงสีมีอยู่พ่อ
ไม่รู้ว่าจะเรียกว่ายังไงละ นะลูก
พ่อแล้ว
พ่อแม่เลี้ยงมาด้วยความยากลำบากเนี่ยเลี้ยงได้
เอ๊ะ แป้งห้องนี่อย่างนี้แม่
ตบผ้าขี้ตีผ้าเยี่ยวสารพัดที่จะที่จะทำดีต่อลูกอ่ะที่จะทำให้ลูกตอนเป็นเด็กอ่ะ
หอมดังขึ้นยัง
ตอนที่ลูกยังแบบเบาอยู่
เดี๋ยวกับมาแม่หมด
ยอมอดให้ลูกอิ่มยอม
เอาเมียไปเลยเมียไป
เมียกับมา
ทุกข์ยอมจนยอมเจ็บยอมปวดเพื่อให้ลูกสบาย
ซื้อเป็ดไปให้
คุยก็ได้แล้วมันก็ท่าน
นะ แต่ว่าเวลา
แรกปีใหม่
เวลา โตขึ้นแล้วกลับไม่รู้จักสำนึกในพระคุณท่านเนี่ย
โอ้ยคนแม่
ไม่รู้ว่าจะพูดว่ายังไงนะ
เป็นหน้า
ถ้าส่วนตัวแล้วก็ไม่คบคนพวกนี้จะไม่ขอคบคนพวกนี้เด็ดขาด
อืมทำงาน